สวัสดีค่ะ อันนี้ตอนนี้ชนบทอินดี้ลงมาถึงวัดแล้วนะคะในส่วนของวัดที่เป็นวัดถ้ำฮ้าน ข้างล่างนั้นเป็นน้ำตกนะคะ น้ำตกที่อยู่ในช่วงของวัดถ้ำฮ้านที่เขาลงจากโบสถ์ลงมาประมาณ200-300 เมตรเนาะค่ะเนาะ ข้างหลังมีน้ำตกพาขึ้นมาเบิ่งน้ำตกค่ะ เนี่ยค่ะ ไหลลงมาจากไอ้ชะง่อนผาชะง่อนหินเนาะค่ะหินใหญ่ค่ะไหลลงมาจากโบสถ์พู้นล่ะค่ะไหลลงมาเรื่อยๆเพราะว่าวัดนี่สิอยู่ต่ำกว่าโบสถ์เนาะค่ะเพราะมันเป็นภูเขาเนาะ ชนบทอินดี้ก็ไปครอบครัวไปกราบนมัสการหลวงตาเจ้าอาวาสมาแล้วนะคะ หลวงตาพุ่มนะคะ พระอาจารย์พุ่มหลวงตาพุ่มนั่นจะเป็นวัดเนาะค่ะเนาะ เป็นวัดจะเห็นว่ามีชะง่อนหินชะง่อนผายื่นออกมา ที่มาของคำว่าวัดถ้ำฮ้านนะคะคือจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เป็นหินก้อนใหญ่เป็นเหมือนลักษณะถ้ำแล้วก็หลวงตาเพิ่นมาเฮ็ดวัดอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเขามากราบนมัสการหลวงตาได้ค่ะ มาวัดถ้ำฮ้านหรือว่าวัดดอนขนุนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าในส่วนนี้เป็นส่วนของวัดเฮาขึ้นไปอีกประมาณ200 หรือ 300ก็จะมีอุโบสถนะซึ่งอยู่ในบริเวณวัดนั่นแหละค่ะเนาะ มองไปเห็นวิวทิวทัศน์สวยงามค่ะเพราะว่าอยู่ทางภูเขาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมคลิปเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเพื่อนๆชนบทอินดี้สิขอตัวลาไปก่อนค่ะ น้ำตกน้อยค่ะ แต่ว่าก็สวยงามเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ